สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ นี่นะคะ หอยนะคะ หอยตัวใหญ่ทอดนะคะ ยำกระเฉดหนังหมู ค่ะ เดี๋ยวกินมีจะมีวิธีทำบอกนะคะ เดี๋ยว ก็ค่อยไปชมที่หลังนะคะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวกันก่อนค่ะ หิวข้าวมากแล้วนะ วันนี้นะคะ หิวข้าว ข้าวก็หอมมะลิกินข้าวแค่นี้นะคะ กินเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ อืม กินข้าวก่อนเพราะข้าวเขานิ่มอ่ะ นี่นะคะกรอบเลยนะคะเนี่ย อือหือกรอบมาก ใช้มือก็ได้ค่ะแต่ขอใช้นี่นะคะ อืม อืม อร่อย นี่ผักกระเฉด ผักกระเฉดนะบำรุงร่างกายได้ดีมาก อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยค่ะ ใครรู้จัก ผักพังพวยนะคะ ผักนี้ยำอร่อยมากเลยค่ะใส่กะทิหน่อยนะคะ แต่มันหายากไม่มี แต่ก่อนน่ะตอนเล็กๆอ่ะ อายุยังน้อยๆยัง โอ้โห ผัก เพียบแม่จะเอามา มายำให้ทานบ่อยเลยค่ะอร่อยมากแม่ยำอร่อยมาก ส่วนมากแม่ยำใส่ปลาย่างเพราะเขารู้ว่าลูกๆไม่กินกบไม่กินอะไร แม่ยำใส่ปลาย่างอร่อยมากเลยแต่นี้ผักพังพวยมันไม่หายากไม่มีด้วย กรุงเทพคนก็ถมดินปลูกถนนเอ้ยไม่ให้ปลูกถนนขออภัย เขาก็ปลูกบ้านปลูกช่องทาวน์เฮาส์อะไรคอนโดเนี่ยเยอะ ผัก ตอนกรุงเทพสมัยก่อนมันเหมือนบ้านบ้านนอกนะคะไม่ค่อยมีรถเยอะ ตอนนี้เหรอ ออกไปก็โอ้ย รถก็ติด พูดไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ รถก็ติด ต้องเอาแบบว่าสมัยโบราณที่แม่เขาเล่าให้ฟังนะ แม่บอกว่า สมัยก่อนกรุงเทพเนี่ยเหมือนบ้านนอก รถไม่มีเยอะไปไหนก็ไปทางเรือ ไปทางคลองพระโขนงนี่แม่บอกนะ คลองตอนแรกคลองแปดวาก็อยู่แถว ไหนนะจังก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันน่ะ ว่าจะพายเรือมาขายของที่คลองพระโขนงตอนนี้ คลองพระโขนงเหรอนะสมัยก่อนน้ำมันใสมาปัจจุบันน้ำมัน ไม่ไม่ค่อยได้ไปดูใสไม่ใสแต่ว่าแต่ก่อนดูไม่ค่อยใส แม่จะเล่าสมัยก่อนให้ฟัง เราก็ฟัง แม่บอกว่าสมัยก่อน ผีเยอะ แม่เห็นจริงๆแม่บอกแม่ แม่ไม่โกหกแม่เห็นน่ะในกรุงเทพนี่แหละ พายเรือไปงานวัดเล่าให้ฟังเลยนะ แม่ก็พายเรือไปงานวัด ในตอนนั้นแม่ก็สาวๆอะเนาะ สาวๆ ผ่านหลังป่าช้า พายเรือ แม่ก็ได้ยินเสียงอะไรที่หวีดร้องเหมือนเสียงคนอะ ไม่ใช่เสียงคนอะเสียงมันแบบ เสียงจากวีดเนี่ยค่ะวีดกรีดร้อง แม่ ไปกันสองคนพี่น้องไปดูลิเกนะคะสมัยก่อนก็ เป็นหนังก็เป็นกลางแปลงถ้าถ้าแม่อยู่สมัยต่อปัจจุบันแม่ก็อายุร้อยกว่าแล้วอะตอนแม่เสียแม่ก็เกือบร้อยนะ แม่เกือบร้อย ถ้าอยู่นี่แม่ก็ร้อยกว่า นะคะ ไปปลายรัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ดนี่แหละค่ะ แม่ก็เอ๊ะเสียงอะไรมันร้องสมัยก่อนจะมีโคกนะคะ นะคะวันนี้เดี๋ยวอาจจะยาวนะคะเล่าเรื่องผีด้วย ก็ มีโคกนะคะโคกอ่ะแม่ก็พายเรือผ่านโคกนี้มาแล้วแม่ก็เห็นอะไรไม่รู้นะคะ ขาวๆ แล้วก็ก็โผล่ไปทีละนิดทีละนิดสูงปี๊ดเลยนะคะแม่บอกว่าผมนี่ยุบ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 ปากนี่นิดนึงแม่บอกว่าอะไรวะเนี่ยแม่บอกว่าผู้ขอโทษนะแม่เขาก็พูดฟังอะไรวะ ก็บอกให้น้องดูหันไปเนี่ย ยิ่งสูงมากกว่านี้นะคะแม่บอกไม่ไม่ว่าไม่ไม่ได้การแล้วรีบแจอีกคนแจวข้างหลังคนแจวข้างหน้าไม่รู้ไปตรงไหนแล้วแจวไม่ถูกแล้ว ก็เลยแม่เขานึกได้ใจก็สั่นเดี๋ยวทำบุญกรวดน้ำไปให้นะหายปั๊บเลยนะคะสงสัยเขามาขอส่วนบุญนั่นแหละค่ะกินต่อ ไว้เล่าคลิปต่อไปจะมีกินไปด้วยเล่าไปด้วยเนาะกินไปด้วยเล่าไปด้วยนะคะ อืม ก็มีจริงนะไม่ เป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะนะคะ ตัวเองนะคะ เหมือนกับคนชอบเข้ามาเข้าฝันขอแล้วก็ทำบุญไปให้กรวดน้ำไปให้นะ ไปไปน้องไปบ้านน้องเขามีต้นตะเคียนก็ต้องไปยกมือไหว้เขาก่อนเนาะ บอกว่า มาแล้วนะคะ อะไรเงี้ยเข้าเราจะกลับบ้านต่างจังหวัดก็โผล่เข้าประตูบ้านไปแล้วก็บอกมาแล้วนะ ก่อนไปแล้วบอกดูแลด้วยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็เหมือนก็เหมือนสื่อสื่อถึงกันได้นะคะ เรื่องนี้ อย่าลบหลู่นะคะ จริงไม่จริงนะคะ เรื่องนี้มันอยู่ขึ้นกับตัวบุคคลนะคะ อืม ค่ะเนี่ย คิดถึงแม่ที่ยำให้กินเนาะ ยำพังพวย ก็เลยอยากมาหาพังพวย ยำรสมือแม่เลย แม่ยำอร่อยมาก อืม ตัวใหญ่ในขนาดนี้เลย เห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากทอดแล้วตัวใหญ่ อืม ทอดแล้วตัวใหญ่มากเลย ก็เป็นเรื่องเล่านะคะมีมีหลายอย่างนะคะต่อไปก็จะอาจจะเล่าให้ฟังนะคะเรื่องเก่าๆนะคะของที่ว่า พ่อแม่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่ากินไปด้วยเล่าไปด้วยเหมือนกับว่ากินไปด้วยเล่านิทานไปด้วยอะไรนี่นะคะแต่นี่ไม่ใช่นิทานนะคะเป็นเรื่องจริงนะคะเป็นเรื่องจริง อือหืออร่อย นี่นะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก กินนี่แบบ อร่อยมากเลยกุ้งไอ้ไม่ใช่กุ้ง หอย กรอบมาก ทอดเสร็จเอาผึ่งเอาไว้สักพักนะคะเขาจะแข็งกรอบค่ะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมดูโฆษณานะคะเป็นกำลังใจที่ดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสาธุนะคะบ๊ายบายจ้า